นักเรียนดีเด่น ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดบางเตย สมญานาม คุณความดีทำได้ทำทันที ไม่ต้องรอให้ใครเห็น กว่าจะได้ตำแหน่งนี้มามันไม่ง่ายเลย ถึงแม้ว่าหนูต้องแลกมาด้วยอนาคตของหนูเองก็ตาม แต่มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่หนูได้รับมาตอนนี้ เป็นทั้งคนที่คุณครูรัก และเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆ และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็ไม่เคยคิดที่จะเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป จนกระทั่ง
นักเรียนคะก่อนที่ครูจะเข้ามาเนี่ย เห็นว่ารองเท้าของเราเนี่ยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ใครเป็นคนจัดคะลูก
หนูค่ะ หนูก็เป็นคนช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยลูกขอบใจมากนะลูกเนี่ยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก นักเรียนคะวันนี้ครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรม นักเรียนดีเด่นของโรงเรียนวัดบางเตย ปีพศ 2566 นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นภายในเดือนข้างหน้า ช่วงนี้ขอให้นักเรียนเนี่ยหมั่นทำความดีนะลูกเผื่อว่านักเรียนจะได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นจากเขา โอเคโอเคหยุดหยุดหยุดก่อนลูกอาจจะเย็นๆค่ะลูก วันนี้นะคะครูจะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะคะ โอเคก่อนนะทำความเคารพลูก
Stand up, please.
Thank you, teacher. โอเคบ๊ายบาย
ทำไมเพิ่งได้รางวัลอ่ะ ฮะเห็นแล้วเหนื่อยใจอ่ะ
นั่นดิสมัยได้ไงอ่ะ
จริงๆนะ ได้ได้ไงอ่ะ
เราว่ามันแปลกๆนะ
นั่นสิช่วงนี้ของก็หายบ่อยด้วย
ส่วนใหญ่สมายเป็นคนเก็บของได้นะ
จริงแถมครูอายังชื่นชมเลย
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ยินดีด้วยนะที่ได้รับรางวัลอ่ะ
ขอบคุณนะมันก็ได้อยู่แล้วฉันอะคงได้รับรางวัลนี้อยู่แล้วล่ะ
ก็จริงอยู่
ใช่
ฉันก็อยากได้รางวัลแบบแกบ้างอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
จริงเหรอ
ใช่ เออ แล้วแกอะได้รับรางวัลนี้ได้ยังไงล่ะ
ฉันก็แค่
ครูอายคะกระเป๋าตังค์หนูหายค่ะ
อ่ะ อันนี้ของลูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยสมายเป็นคนหาเจอนะตกอยู่หน้าชั้นเรียนอะ
ฮะ สมายเหรอคะ
ใช่ค่ะสมายเป็นคนหาเจอ ขอบคุณสมายสิคะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ไปลูก
เฮ้ย มันจะดีจริงเหรอ
ดีสิ ผลตอบแทนมันก็คุ้มค่าอยู่นะ
ก็จริงอยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เพื่อนๆหนูมาบอกครูว่าหนูสองคนขโมยกระเป๋าตังค์
ไม่ใช่หนูนะคะครู
จริงๆนะคะ
แล้วเปาล่ะ
ผมไม่ได้ทำนะคะครู
ปาเป็นคนดีครับเขาไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอก
แต่ครูมีหลักฐานนะคะ หลักฐานจากกล้องวงจรปิด เห็นว่าสมายเนี่ยเป็นคนขโมย
ไม่ใช่หนูจริงๆนะคะครูครูเชื่อหนูสิคะ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูยังยืนยันอยู่แบบนี้ครูคงช่วยอะไรไม่ได้นะคะ
ครูเชื่อหนูสิคะเมื่อหนูไม่ได้ทำนั่นไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะครู
ครูคะผมว่าเขาคงไม่ได้ทำหรอกค่ะครู จริงๆค่ะครูหนูว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนูขอโทษนะคะครูต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
หนูรู้ใช่ไหมว่าการกระทำของหนูเนี่ยมันผิดกฎหมาย กฎหมายมาตรา334จำคุกไม่เกิน3ปี ปรับไม่เกิน6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
หนูขอโทษค่ะครูต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะหนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ครูให้อภัย
จริงๆ รางวัลก็ไม่ได้การันตีว่าคนนี้จะเป็นคนดีหรือไม่ดี ขอแค่เราทำดีต่อไป ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่เราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำ